และคุณอยู่กับ BKK Motorcycle พระราม สาม ครับ วันนี้เราจะมา unpack สี Trophy กัน เรามาดูกันว่ามีอะไรพิเศษในสีนี้สำหรับคนที่รอคอยออปชั่น ASA นะครับ และทาง BMW นะฮะได้ติดตั้งออปชั่น ASA มากับสี Trophy จะเห็นว่าไม่มีคลัตช์นะครับ คันนี้เป็นระบบเกียร์ ASA Automatic หลังจากที่กระแสตอบรับครับดีมากกับ ASA ในปีออปชั่น เจ็ดหนึ่งเก้า นะครับ ใครที่ชอบตัว Trophy แบบเกียร์ manual นะครับ ทางเราก็ยังมีให้จับจองอยู่เช่นเดิมครับผม และสำหรับ ASA สี Trophy นะครับที่ราคาหนึ่งล้านสองแสนเจ็ดหมื่นบาทนะครับ ใครสนใจอยากจะชมรถตัวจริงหรือนัดหมายทดลองขี่นะครับ ติดต่อได้ที่ BKK Motorcycle พระราม สาม สวัสดีครับ